ค่ะ ดิฉันนางสาวสุวิภา ขนชัยภูมิค่ะ ตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองกาญจนบุรีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ 13 มกราคม 2567 นะคะ ซึ่งตรงกับวันเสาร์ของเรานะคะ ถือว่าเป็นวันเด็กแห่งชาตินะคะ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองกาญจนบุรีนะคะ ได้จัดโครงการนี้ขึ้นนะคะ โดยเราได้รับเกียรติจากท่าน ธิติพล ระรอกแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ มาเป็นประธานให้เรานะคะ ซึ่งกิจกรรมวันนี้นะคะ มีกิจกรรมหลายอย่างนะคะ กิจกรรมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมของห้องสมุดจังหวัดนะคะ กิจกรรมของภาคีเครือข่าย องค์กรนักศึกษา และก็ของคณะครูนะคะ เป็นกิจกรรมเพื่อ เด็กๆเราค่ะ เพื่อที่จะให้เด็ก เรามีพัฒนาการนะคะ ส่งเสริมให้เด็กเราเป็นเยาวชนที่ดีต่อไปในภายภาคหน้านะคะ ซึ่งวัตถุประสงค์ของเราณวันนี้นะคะ ก็เพื่อว่าให้เด็กและเยาวชนนะคะ เป็นผู้ที่มีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบในตนเอง แล้วก็เป็นการสร้างสรรค์ศักยภาพทางด้านร่างกาย อารมณ์สังคมสติปัญญา และก็มีสุขภาพร่างกายที่ดีห่างไกลจากยาเสพติด และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็ส่งเสริมและสนับสนุนให้คณะครูนะคะ แล้วก็คณะกรรมการสถานศึกษาภาคีเครือข่ายนะคะ มีส่วนร่วมในการสนับสนุนพัฒนาศักยภาพของเด็กและเยาวชนของเรานะคะ ทั้งยังนะคะเป็นผู้ที่มีความประพฤติที่ดีนะคะเป็นบุคคลที่สร้างคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติของเราค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดโครงการวันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2567 นี้นะคะ อันดับที่ 1 นั่นก็คือ ก็เพื่อที่จะส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนของเรานะคะ มีความสนุกสนานนะคะ กล้าแสดงออกในเชิงสร้างสรรค์ แล้วก็ตระหนักถึงหน้าที่ของเขานะคะ แล้วก็มีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคมนะคะ วัตถุประสงค์ในข้อที่ 2 ต่อไปนั่นก็คือ ก็เพื่อที่จะส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนนะคะ มีพัฒนาการเต็มศักยภาพทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ห่างไกลจากยาเสพติดนะคะ แล้วก็วัตถุประสงค์ข้อที่ 3 ก็คือเพื่อที่จะให้คณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา ภาคีเครือข่าย ศิษย์เก่า นักศึกษาเทียบระดับนักศึกษาปัจจุบันของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองกาญจนบุรีของเรานะคะ และก็หน่วยงานทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการพัฒนาเด็กและก็เยาวชนค่ะ วัตถุประสงค์ต่อไปก็คือเพื่อที่จะให้เด็กมีกำลังใจในการปฏิบัติตนเป็นคนดี ของสังคมและก็ประเทศชาติต่อไปค่ะ ค่ะก็ขอฝากการประชาสัมพันธ์นะคะ การประชาสัมพันธ์การรับสมัครนักศึกษานะคะ ในปีการศึกษาต่อไปก็คือปีการศึกษา 2567 นะคะ ของภาคเรียนที่ 1 นะคะ เราจะเริ่มรับสมัครตั้งแต่เดือนเมษายน 2567 นะคะ รับสมัครตั้งแต่ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และก็ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ ที่ใครยังไม่จบระดับการศึกษาแต่ละระดับมาสมัครที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองกาญจนบุรีได้นะคะ ซึ่งเอกสารในการประกอบในการรับสมัครก็คือสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชน และก็วุฒิการศึกษาเดิมค่ะสามารถสมัครได้ทั้ง 13 ตำบลของอำเภอเมืองกาญจนบุรีค่ะ
สองตัว
ขอแค่กล้าแสดงออกเท่านั้น
ที่นอนอยู่อีกสองที่สองชุด
รางวัลใหญ่ๆยัง
และบุคลากรของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองกาญจนบุรี นักศึกษาที่ระดับองค์กรนักศึกษา แขกผู้มีเกียรติและน้องๆที่เป็นนักศึกษาทั้งนักศึกษาผู้ใหญ่นักศึกษาเด็กนะครับกระผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองกาญจนบุรีในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานของผู้จัดโครงการนับว่าเป็นสิ่งที่น่ายินดีที่ได้มีโครงการนี้เกิดขึ้น เนื่องจากการจัดงานวันเด็กในครั้งนี้ เราทุกคนต่างตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชนว่า พวกเขาเหล่านั้นจะเจริญเติบโตขึ้นเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติในอนาคต และจะเป็นผู้รับผิดชอบในการพัฒนาชาติ บ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้า สืบทอดความเป็นชาติต่อไป ผมเชื่อว่ากิจกรรมต่างๆ ที่จัดขึ้นในวันนี้จะสร้างให้เด็กและเยาวชนได้รับความรัก ความอบอุ่น ความปรารถนาดีจากผู้ใหญ่ และจะทำให้เด็กและเยาวชนรู้สึกตระหนักถึงความสำคัญในบทบาทหน้าที่